อ่ะ อะอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอเขียนนะ อาซา อินะอาซาอิอาซาอิเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวมีตัว A กับตัว E ตกติดกันใช่ปะสระกับสระติดกันใช่ปะเวลาเขียนแบบนี้ออกเสียงควบค่ะสองเสียงนี้ก็จะเป็นไส้ไส้ไส้นะคะอาไส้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 นะคะอาไส้แปลว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะอันนี้แปลว่าตื้นนะคะตื้นที่ตรงข้ามกับฟุไกเมื่อสักครู่นี้ที่แปลว่าลึกอะ่ะเออ อาไส้อุ้ยบ่อบ่อที่เราไปว่ายเมื่อวานก่อนมันอาไส้เนาะอุ้ยทะเลตรงนี้มันอาไส้มันตื้นเนี่ยเล่นได้เล่นได้ไม่อันตรายอย่างนี้เนาะอืม อาไส้ถ้าแปลงร่างก็ตัดอีทิ้งแล้วก็เติมคุไนก็จะเป็นอาซะคุไนอาซะคุไนอาซะคุไนจบนะคะถัดไปถัดไปคำนี้เซชอบคำนี้เซชอบ คำนี้เป็นคำที่เซ